สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Moonstar เงินต่างประเทศนะคะ คลิปนี้เราก็จะนำเหรียญ50 เซนต์นะคะ ปีค.ศ. 2001 นะคะ มาให้รับชมกันนะคะเหรียญนี้นะคะ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญเก่านะคะ 2001 ก็นานพอสมควรนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังก็จะเขียน50 เซนนะคะ อันนี้ เขียนตัวใหญ่นะคะ ชัดเจนส่วนด้านข้างก็จะเป็นสัญลักษณ์ของประเทศนะคะ ดูสวยงามมากเลยนะคะ แต่บางท่านก็นำไปทำแหวนนะคะสำหรับเหรียญนี้ ก็จะดูไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็มีราคาอีกแบบเช่นกันนะคะ แต่หลายๆท่านก็จะนำใส่กรอบเก็บไว้เพื่อเป็นที่ระลึกนะคะ เพราะถ้าเรามีแล้วเราก็จะเก็บไว้ ให้ดีนะคะ เพื่อที่จะเป็น สะสมนะคะ เหรียญของต่างประเทศ ที่มีความสวยงามแตกต่างกันไปนะคะ ขอบเหรียญก็จะเป็นฟันเฟืองนะคะ เหรียญนี้ ท่านใดที่เก็บไว้แล้วก็รักษาไว้ให้ดีนะคะ มีความหมายนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ สอบถามเรามาได้นะคะ ทุกคำถามเรามีคำตอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นภาพของพระราชินีนะคะ เป็นชาวดัตช์นะคะ กลางเหรียญก็จะเป็นจุดเล็กๆนะคะ จะเต็มเหรียญวงในเช่นกันนะคะ คล้ายๆแบบดาวกระจายนะคะ สังเกตดีๆนะคะ อันนี้คือด้านหน้า ขอบเหรียญก็จะมีภาษา เต็มวง ขอบเหรียญเช่นกันค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ เหรียญนี้ เพราะจะเป็นสีเนื้อทองนะคะ เป็นสีเนื้อทอง เหรียญนี้จะประกอบด้วยโลหะนะคะ ผสมที่เรียกว่าทองนอร์ดิกนะคะ มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 24.25 มิลลิเมตร ความหนาของเหรียญอยู่ที่ 2.38 มิลลิเมตรนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 7.80 กรัมนะคะสำหรับเหรียญนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามถูกใจ Subscribe ให้กันและกันด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปนะคะ กับช่อง Moonstar เงินต่างประเทศ ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะคะ กับเงินต่างประเทศ และแบงก์เก่าแล้วก็ใหม่นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ